ส่วนชายแดนด้านจังหวัดตราดอย่างหาดเล็กตอนนี้ก็เงียบเหงาทางด้านของผู้ประกอบการร้านของชำที่บ้านหาดเล็กเองก็ต้องปรับตัวค่ะหันมาขายน้ำชงเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวหลังจากที่พื้นที่ตอนนี้ก็เงียบเหงาเป็นอย่างมากค่ะ นางพันนีกิมซ้อยผู้ประกอบการร้านขายของชำบริเวณตลาดการค้าชายแดนบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดหันมาปรับตัวเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวโดยหันมาเพิ่มการจำหน่ายน้ำชงน้ำปั่นชากาแฟบริเวณหน้าร้านขายของชำหลังจากพื้นที่บ้านหาดเล็กเงียบเหงาผู้ประกอบการร้านค้าต่างปิดร้านปิดกิจกรรมแม้แต่ว่าร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟชื่อดังเองก็ปิดกิจการชั่วคราวนะคะ ทางด้านของนางพันนีกิมซ้อยยังบอกอีกว่าหลังจากที่มีมาตรการปิดด่านไทยกัมพูชาด้านบ้านหาดเล็กก็เช่นเดียวกันกับพื้นที่อื่นๆนะคะทำให้ผู้ประกอบการบ้านหาดเล็กจำนวนมากปิดกิจการชั่วคราวเนื่องมาจากนักท่องเที่ยวแทบไม่มีตนจึงหันมาสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวด้วยการเปิดจำหน่ายน้ำชงน้ำปั่นชากาแฟนอกจากการจำหน่ายของชำของใช้ในครัวเรือนโดยลูกค้าก็ยังเป็น คนที่อาศัยอยู่ที่บ้านหาดเล็กเนี่ยนะคะรวมทั้งทหารที่มาปฏิบัติหน้าที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กแห่งนี้ก็เดินทางมาอุดหนุนกันค่ะ
หลังจากที่ด่านปิดใช่ไหมรายได้ตกใช่ไหม พี่ก็ เพิ่มมาเป็นขายน้ำชงหน้าร้านนะคะเพื่อเพิ่มรายได้ของเราให้ เพิ่มขึ้นมาในร้านก็ขายของชำ แล้วก็ของใช้ทั่วไปค่ะพวกของในครัวอะไรเงี้ย ของใช้ในชีวิตประจำวันนะก็คิดว่าเราต้องหารายได้เพิ่มเป็นทหารบ้างชาวบ้านบ้างนักท่องเที่ยวบ้าง